สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทไกด์แพทบรรยายค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม แต่ว่าคนสุรินทร์มีงานไหว้บรรพบุรุษเมื่อวานนะคะ วันนี้แม่ค้าอาจจะมาไม่ครบมาประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังมีแม่ค้ามาเหมือนเดิม นี่เป็นร้านแรกที่คุณผู้ชมเดินเข้ามาที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์เนี่ยจะเจอร้านที่ตัดสำเร็จก็คือพร้อมใส่จะเป็นแบบว่า อะไรนะเลื่อนตะขอนะแบบนี้เป็นเลื่อนตะขอ นะคะแล้วก็เสื้อสำเร็จเป็นเป็นไซส์ M เอ็กซ์ แอล อะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะคะเสื้อคลุม ไหมไหมไหมสุรินทร์ค่ะไหม ไหมไหม นี่คือสุรินทร์ก็ไหมสุรินทร์นะคะ ไม่มีไหมลาวนะคะ มีบางท่านเดินเข้ามาบอกว่านี่ไหมอะไร <laughs> ก็เลยบอกว่าไหมสุรินทร์นะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าพันคอช่วงนี้ใกล้จะหน้าหนาวแล้ว พี่สังวานขายดีไหม นี่ร้านพี่สังวานนะคะ ดูดูร้านร้านพี่สังวาน
มันให้ซอนโนซินารง
สวัสดีค่ะ ป้าชม สีธรรมชาติใช่ไหมคะเนี่ย สีธรรมชาติป้าชมอำเภออะไรนะท่าตูม อ๋อของป้าชมสวยนะเนี่ย สีธรรมชาติ สีธรรมชาติจะเป็นโทนแบบนี้มีคุณผู้ชมถามว่า สีธรรมชาติดูยังไงเนี่ยค่ะจะเป็นคลามคลั่งเขจะได้แค่โทนแค่นี้ค่ะ นี่คือสีเคมีค่ะร้อยสีพันลาย ตัวนี้จะเป็นสบายเนาะสบายไหมนะ สบายโฮ นะคะวันนี้ไหว้เบนแล้วใช่ไหม นี่แม่ค้าไม่มาครึ่งหนึ่งเลย สงสัยไปเที่ยวต่อ
ไปเขาบางคนเขาไปใส่บาตร
ไปใส่บาตรเนาะวันนี้วันพระนะคะวันนี้วันพระ
เจ้าเกียรติสดดี
อันนี้โฮโฮโฮเกียรติเนาะ
จ้าโฮเกียรติสีธรรมชาติ
สีธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมโฮเกียรตินี่สีธรรมชาติแล้วทอยากมาก มัดหมี่ก็ยาก สีธรรมชาตินะคะนี่ ตัวนี้มันจะมันจะย้อมหลายอย่างนะคะที่จะได้เขียวเนี่ย ครามครามครามกับเหลืองเป็นเขียวใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็คลั่งก็สีแดงนะคะ
อันนี้พันแปด
คุณยายสาวคะคุณยายเป็นไงขายดีไหมไปเมืองทอง ไปเมืองทองขายดีไหม
พอได้อันนี้ยมมาเกลือนะนะยมยาก
ยอมยาก
ยมยาก สวยอันนี้นี่นี่เขาฮิตอย่างนี้นี่นี่นี่
นี่ร้านของคุณป้าเสาค่ะ
สุรินทร์เขา อันนั้นผ้าคิดนางสวย
จะสีธรรมชาติหมดนะของป้าเสานะคะเนี่ย สวยทุกผืนค่ะคุณผู้ชม
สวย
อันนี้
จะติดโยม
ผืนนี้เคมีใช่ไหมผืนนี้เคมีเนาะ
ธรรมชาติหมดไม่มีเคมี
ธรรมชาติเหรอทำไมสวยแท้
ยอมยอมคลั่ง
ข้างกับอะไร
ข้างกับไอ้อันข้างมาโคน
ข้างน้ำหมักคอนไอ้ยะ
จ้ะ
ได้สีสวยจัง
คุมไหลคุม
อันนี้ก็ธรรมชาติเหรออือหือ
สีไม่มีแม่ยอมมะเกลืออันนี้สีแหละแม่ยอมมะเกลือ
นักท่องเที่ยว
เกลือเน้น
จากที่ไหนคะใช่คนสุรินทร์ไหมคะ
โบราณเน้นโบราณ
แล้วทราบแม่ว่ามีตลาดได้ยังไงคะ
น้องค่ะน้อง เจ้าถิ่น
อ๋อเจ้าถิ่นพามา ยินดีต้อนรับสู่สุรินทร์นะคะซื้อไปเยอะๆนะคะ
อันนี้นี่นี่นี่สบายคิด
วันนี้ไกด์แพทวันนี้ไกด์แพทใส่กระโปรงนะคะ ดูก่อนนะคะวันนี้ใส่กระโปรงน่ารักไหมติ้วนิวติ้วนิว แบบว่าไม่อัดกาวนะคะใส่แบบนี้นะคะ
โอ้ไฮเตอร์อย่าไปใส่นะผ้าไหม
นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู <laughs> อ่ะมา
ค่ะสำหรับผ้าไหมที่ทอพิเศษจากตำบล เอ้ยตำบลอะไรจำไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นอำเภอชุมพลบุรีนะคะร้านน้องเอี้ยงนี้เป็นผ้าไหมพรีเมียมไหมบ้านพุ่งยืนนะคะแล้วก็ทอสีตะกอกว่าจะได้ดอกลายนะคะเป็นก้นหอยหรือว่าลีลาวดีเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะยกถึงสามสิบดอกถ้าแพทย์จำไม่ผิดนะพอดีว่ามีเสียงแทรกเข้ามามีเพื่อนมาทักก็เลยต้องดูดเสียงออกนะคะเดี๋ยวจะเจอคำไม่สุภาพนะคะก็ต้องบรรยายเองเพราะฉะนั้นใครสนใจผ้าไหมของร้านน้องเอี้ยงนะคะมีให้เลือกเนี่ยค่ะ เบอร์เมื่อกี้เป็นเบอร์หนึ่งตัวนี้เป็นเบอร์สองเป็นเหลืองไพลนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ ห้าพันหนึ่งร้อย อาบน้ำยาส่งถ้าสนใจก็ติดต่อไกด์แพทมานะคะแคปหน้าจอมาแล้วถ้าเกิดว่า อยู่แพทจะโทรไปบอกน้องเอี้ยงแล้วก็เขาก็จะเอามาส่งให้วันเสาร์นี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูได้เลยค่ะว่าไม่ง่ายกว่าจะทอได้ผ้าไหมหนึ่งผืนแล้วคนทอเนี่ยอายุหกสิบแล้วต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการทอและก็การมัดหมี่นี่คือเหลืองไพลสวยดีค่ะ แบบมีหน้านางนะคะเรานุ่งสดก็ได้ค่ะถ้าอาบน้ำยานี่ก็จะสวยมีบางผืนอาบแล้วก็ยังไม่อาบนะคะเพราะฉะนั้นทักก่อนว่าอยากได้แต่ถ้าไม่ได้สนใจก็ชมว่านี่คือร้านน้องเอี้ยงที่มาขายที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์จากอำเภอชุมพลบุรีเหลืองไพรนี้นะคะสีจริงจะเป็นลักษณะแบบ สวยดีเหมือนทองค่ะ อลังการสวยงามผ้าไหมสุรินทร์นี้บอกได้เลยค่ะว่าไปที่ไหนก็โดดเด่นเป็นสง่าแล้วก็มีความอยากได้กันนะคะมีซื้อกันไปหลายรายจากที่แพทพาเที่ยวตลาดแล้วก็แคปหน้าจอมาหลายท่านเลยจากกรุงเทพก็มีเพราะว่า มันมันยากที่จะ อะไรนะขึ้นเหยียบสามสิบครั้งกว่าจะได้เป็นดอกนะคะแล้วก็นี่เบอร์สามนะคะก็สวยเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ อลังการ เนี่ย แล้วก็ไม่หนามากนะคะ สวยดีค่ะ ใครสนใจก็ทักทายแคปหน้าจอมาว่านี่เป็นเบอร์สามนะคะ เพราะว่าแพทย์จะได้รู้ว่าเป็นเบอร์สามแล้วไปแคปหน้าจอตรงกับที่ที่น้องเอี้ยงยังมีอยู่เนี่ย ก็จะได้มาทักทายกันนะคะ แต่ว่าคนที่ซื้อแบบนี้ต้องโอนเงินเท่านั้น เพราะว่าต้องนำไปชำระให้น้องเอี้ยงถึงจะเอามานี้ได้นะคะนี่เธอก็เลยโชว์ผ่านแสงของไฟที่เป็นแสงพระแสงพระอาทิตย์ธรรมดาเนี่ย มันจะมีความมันวาวสวยของผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ นี่คือร้านน้องเอี้ยงสนใจทักแชทนะคะ โทรเบอร์ไกด์แพททิ้งไว้อยู่บนข้างบนนี้นะคะ ค่ะ ก็มาชมร้านต่อไปกันนะคะ ระหว่างถ่ายทำก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่คุยกับแม่ค้าท่านนี้อยู่แล้วก็มีคุณผู้ชมที่ได้ยินเสียงไกด์แพทกำลังพาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์บอกว่าชมชมในคลิปช่องไกด์แพทนี่แหละถึงได้มานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ขอบคุณมากเลยจุดประสงค์ของการทำช่องคือโปรโมทประชาสัมพันธ์ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วให้คุณผู้ชมที่อยู่ทั่วไทยได้มาเห็นเองมาจับต้องเอง แม่ค้าเขาก็จะได้ขายได้ ถ้ามาไม่ได้ไกด์แพทถึงจะได้ช่วยเหลือไงคะ นี่คือความรู้สึกที่ประทับใจมากๆ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายหน้าตานะคะ เพราะท่านกำลังช้อปปิ้งอยู่ เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมาเลย อันนี้แหละค่ะ สองท่านนี้แหละค่ะ อ่า ขอบคุณมากเลยที่รับชมช่องไกด์แพทแล้วบอกว่าชมจากช่องนี้แหละ ก็เลยได้มาที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ยินดีต้อนรับสุรินทร์ยินดีต้อนรับแล้วก็ซื้อไปเยอะๆนะคะดีใจมากๆเลย คนทำช่องมีความปลื้ม
ค่ะ แล้วก็มาร้านนี้นะคะ
มากๆเลยค่ะ
ที่เป็นร้านตัดสำเร็จจากอำเภอขวาวสิรินทร์นะคะ พี่นายรัตน์นะคะ ราคาเบาๆ แต่ว่าเขาจะขายเป็นเบอร์ M เบอร์ L คนสุรินทร์นะคะ จะสำเนียงเขมรเยอะ จะไม่ใช่เบอร์ L นะ เบอร์ L <laughs> ฟังแล้วชอบมากเลย ตัว L เนี่ย คนสุรินทร์จะไม่เรียกว่าตัว L ตัว L <laughs> ผ้าของแกนะคะ สวยทุกผืน แล้วก็ตัดแล้วก็ราคาไม่แพง ราคาเริ่มต้นที่ สองพัน กว่าๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นแบบนี้อยากให้มันเลือกเองถึงจะถูกใจนะคะ เป็นทั้งกางเกง เป็นทั้งเสื้อสำเร็จ แล้วก็เป็นกางเกงสำเร็จมากมาย เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่เขามาเฉพาะวันเสาร์นะ สโรงก็ตัดเป็นเสื้อสำเร็จสำหรับผู้ชาย แล้วก็มีอัมปรมนี่ค่ะ อัมปรมสวยมากๆเลย เพราะฉะนั้นสนใจอยากมาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ไกด์แพท อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว เดินเย็นสบายมานอนหนึ่งคืนนะคะ ไกด์แพทจะมีราคาพิเศษให้จะทำงานกับหอการค้ากำลังจะไปถ่ายทำโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ มีราคาโปรโมชั่นนอนโรงแรมหนึ่งคืน ราคาเพียงไม่กี่ร้อยนะคะ นอนวันศุกร์แล้วก็ช้อปปิ้งวันเสาร์แล้วเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวจะกำลังจะไปทำนะคะ โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ไป inspect โรงแรม แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้มาจอง แล้วก็ติดต่อไกด์แพทย์จะได้ราคาพิเศษ เพราะว่ามานอนพักหนึ่งคืนแล้ว เราจะได้ช้อปปิ้งได้สบายๆตอนเช้า
นะคะ ไม่ใช่ว่ามาถึงตอนเช้าวันเสาร์แล้วเดินไปเดินมาหมดเวลาแล้ว เพราะว่าผ้าไหมนี่มีกว่า ห้าสิบ ร้านค้าค่ะ อยากให้มาดอนตอนเย็นนะคะ ถ้าไกด์แพทไม่ติดภารกิจจะพาเที่ยวเอง พาชมเมืองสุรินทร์เองไม่คิดค่าตัวเลยนะคะ และที่สำคัญคืออยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นมาจับต้อง แม่ค้าก็ก็ชื่นใจ แพทก็มีความสุข ปลายทางอยู่ที่แม่ค้าค่ะ ไกด์แพทเป็นเพียงผู้ประชาสัมพันธ์ที่มาขายก็เพราะว่าคุณผู้ชมมาไม่ได้ ทั่วไทยส่งมาแล้วกว่า หกร้อย กว่าผืน สาม ปีกว่านี่ต้องขอบพระคุณบุญคุณผ้าไหมทำให้ไกด์ตกงานได้มีงานทำแบบไม่รู้ตัว ตอนเมื่อก่อนไม่เคยรู้ลายผ้าไหมตอนนี้พอจำได้แล้วก็ดูเป็นนะคะ นี่คือร้อยสี่พันลายผ้าไหมสุรินทร์เห็นไหมคะ แต่ละร้านค้าเนี่ย อืม บางค่ะ บางร้านค้าก็เป็นร้านค้าส่งแม่ค้าร้านนี้ก็จะตลกแพทชอบทักทายเขาทุกครั้งที่เวลาที่เดินผ่านนะคะ เพราะว่าแม่ค้าจะอารมณ์ดีนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมคะผ้าไหมนี่มาจากหลายอำเภอศรีขอรภูมิ จอมพระ ขวาวสิรินทร์ ท่าตูม ลำดวน สังขะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่ามาตลาดนัดผ้าไหมเนี่ย ไม่คุ้มคุ้มที่สุดกับการได้เห็นผ้าไหมร้อยสี่พันลาย ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ คุยกันแล้วก็จะสนุกชอบแซวแม่ค้า เพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้เขามีกำลังแรงใจนะคะ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดัง คุณผู้ชมก็ได้มาเจอเขามาซื้อกับเขาแพทก็มีความสุขด้วย เขาก็จะได้มีรายได้ด้วยนะคะ ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วันที่ สิบสี่ ตุลาคมค่ะ เพราะว่าบรรยากาศของช่วงนี้จะเป็นเริ่มต้นเป็นฤดูหนาวลมจะพัดผ้าไหมพลิ้วเย็นสบายนะคะ แม่ค้าก็ไม่รีบกลับ ไกด์แพทก็ถ่ายทำได้คลิปที่หนึ่งยังไม่จบ เดี๋ยวมีคลิปที่สองชมกันต่อเพลินๆ เผื่อว่ามีวันไหนได้มาเยือนสุรินทร์นะคะ ไกด์แพทจะมีราคาพิเศษให้นอนโรงแรมหนึ่งคืน กำลังประสานงานกับหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ในราคาพิเศษหลักร้อยนะคะ แล้วก็นอนหนึ่งคืนแล้ววันเสาร์ก็ค่อยมาช้อปปิ้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้พบกันในคลิปที่สองค่ะ